ศูนย์สุขภาพสตรีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เปิดบริการเทคโนโลยีเพื่อการเจริญพันธุ์จากความหวังสู่ความจริง Hope Begins Here เทคโนโลยีเพื่อการเจริญพันธุ์มีบุตรไม่ยาก ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์โดยศูนย์สุขภาพสตรีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์จัดแถลงข่าวเปิดบริการทางการแพทย์ด้านเทคโนโลยีเพื่อการเจริญพันธุ์ภายใต้แนวคิดจากความหวังสู่ความจริง Hope Begins Here มุ่งเน้นยกระดับคุณภาพชีวิตของสตรีและครอบครัวไทย ท่ามกลางสถานการณ์ที่ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ และมีปัจจัยหลากหลาย ที่ทำให้คู่สมรสในวัยเจริญพันธุ์เผชิญภาวะมีบุตรยากมากขึ้น โดยเน้นการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ที่มีมาตรฐานสากล พร้อมเทคโนโลยีทันสมัย และทีมแพทย์เฉพาะทางสูตินรีเวช แพทย์ด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ รวมไปถึงทีมสหสาขาวิชาชีพโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ โดยได้รับเกียรติจากนายแพทย์เกรียงไกร ถวิลไพร ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ เป็นประธานเปิดงาน และผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ณัฐวุฒิ กันตะถาวร ผู้ช่วยคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒน์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ และหัวหน้าศูนย์สุขภาพสตรี โรงพยาบาลจุฬาภรณ์กล่าวรายงาน พร้อมด้วยทีมสูตินรีเวช แพทย์ด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ นำโดยแพทย์หญิงกตัญญุตานาคปรัช แพทย์หญิงถาวินี กฤษสันวงศ์แพทย์หญิงพรชนิด สารตมนกุลโรจน์ แพทย์หญิงรัญชิดาสุวรรณสาร แพทย์หญิงฐานิสากิจจรัตน์ คุณรัตนาจุลสวัสดิ์หัวหน้าฝ่ายการพยาบาล และทีมพยาบาลศูนย์สุขภาพสตรีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ พร้อมด้วยนักวิทยาศาสตร์ด้านเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ เข้าร่วมงานอย่างพร้อมเพรียง ณ ห้องคอนเวนชั่นฮอลล์ชั้น หก อาคารกรมพระศรีสว่างควัฒน์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ โดยมีคุณไดไดอาน่าจงจินตนาการเป็นผู้ดำเนินรายการวันอังคารที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ค่ะ ก็ หลายท่านก็อาจจะได้ทราบกันแล้วนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาเรื่องของเด็กเกิดน้อยนะคะ ก็เป็นปัญหาหลักนะคะทาง ปัญหาสุขภาพหลักนะคะของประเทศค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่นำเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์นะคะ ก็มาช่วยนะคะในกลุ่มนะคะที่มีภาวะมีบุตรยากค่ะ รวมถึงนะคะคน ผู้ป่วยนะคะมะเร็งนะคะที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์แล้วก็วางแผนนะคะการมีบุตรในอนาคตนะคะ แล้วก็สามารถใช้เทคโนโลยีเนี่ยแช่แข็งเซลล์ไข่ไว้ก่อน แล้วก็มารักษาเรื่องของการมีบุตรในอนาคตค่ะ ในส่วนของกลุ่มที่มีภาวะมีบุตรยากนะคะ ก็จะช่วยทำให้เนี่ยอัตราความสำเร็จของการตั้งครรภ์เนี่ยเพิ่มมากขึ้นค่ะ ก็จะช่วยเติมเต็มนะคะ คุณภาพชีวิตนะคะครอบของครอบครัวค่ะ รวมถึงแก้ไขปัญหาสุขภาพของประเทศด้วยค่ะ หลายหลาย ๆ ครั้งนะคะเราอาจจะมีความหวังนะคะนะคะการการมีลูกนะคะเป็นการเติมเต็มของชีวิตครอบครัวนะคะไม่ใช่เป็นความหวังเฉพาะนะคะคู่สมรสเท่านั้นค่ะรวมไปถึงปู่ย่าตายายแล้วก็ครอบครัวนะคะโดยทั้งหมดเลยค่ะทีนี้ถ้าเรามีความหวังนะคะที่อยากจะมีลูกแต่อาจจะมีปัญหาบางอย่างค่ะการที่เข้ามารับการรักษานะคะทั้งใช้นะคะเรื่องของเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์นะคะแล้วก็กระบวนการรักษาต่างๆนะคะเพื่อให้มีบุตรเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะคะก็เป็นการเติมเต็มความหวังค่ะให้ประสบความสำเร็จค่ะ ในหลาย ๆ ที่เนี่ยนะคะก็อาจจะใช้เทคโนโลยีที่ใกล้เคียงกันนะคะเพราะว่าเนี่ยทุกที่เนี่ยนะคะต้อง ใช้เทคโนโลยีเนี่ยให้เป็นมาตรฐานระดับสากลค่ะแต่ถ้าเป็น แตกต่างจากที่อื่นนะคะที่นี่นะคะเราจะมี การช่วยเหลือนะคะของผู้ป่วยนะคะที่เป็นมะเร็งในวัยเจริญพันธุ์ค่ะแล้วก็ สามารถนะคะมันเก็บนะคะเซลล์แช่แข็งไว้ก่อนค่ะไม่ว่าจะเป็นเซลล์ไข่เซลล์อสุจินะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เข้ารับการรักษาเรื่องของโรคมะเร็งค่ะให้ยาเคมีบำบัดหรือว่าฉายแสงนะคะและเมื่อโรคหายนี้ก็สามารถกลับมาตั้งครรภ์อีกครั้งนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็น แตกต่างจากที่อื่นนะคะที่เรามี การรักษาตรงนี้โดยเฉพาะด้วย บริการหลักๆนะคะขออนุญาตแบ่งเป็นสองกลุ่มค่ะกลุ่มแรกเลยนะคะก็คือรักษาเรื่องของภาวะมีบุตรยากค่ะก็มีทั้งเรื่องของการตรวจเตรียมตัวตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะแล้วก็การรักษานะคะเริ่มจากการฉีดเชื้อในโพรงมดลูกหรือที่เรารู้จักกันในชื่อ ไอ ยู ไอ นะคะแล้วก็ การทำเด็กหลอดแก้วค่ะก็ถือว่าที่เราเรียกกันว่า อิกซี่ นะคะซึ่งอัตราความสำเร็จก็จะเพิ่มมากขึ้นตามลำดับนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นการให้บริการในกลุ่มที่มีบุตรยากค่ะในส่วนกลุ่มนะคะที่อยากจะแช่แข็งเซลล์ไข่ไว้ก่อนนะคะอาจจะทั้งกลุ่มนะคะที่วินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งนะคะแล้วก็มารับการแช่แข็งเซลล์ไว้ก่อนที่จะไปรับการรักษานะคะหรือนะคะกลุ่ม working women ค่ะนะคะสตรีนะคะที่แบบอ่า เกรงว่านะคะไข่เนี่ยจะเสื่อมนะคะก่อนที่จะเจอคนที่ใช่ค่ะก็สามารถที่จะมาแช่แข็งเซลล์ไข่ไว้ได้ก่อนค่ะ
อ่าค่ะความปลอดภัยนะคะเนื่องจากว่าปัจจุบันค่ะเทคโนโลยีก้าวก้าวข้ามไปเยอะค่อนข้างมากนะคะปัจจุบันค่ะความปลอดภัยค่อนข้างสูงมากค่ะแทบจะเรียกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรมากเลยนะคะเรื่อง ไอ ยู ไอ อันนี้ก็ปลอดภัยแน่นอนนะคะส่วนเรื่องตัวการเก็บไข่หรือว่า ไอ วี เอฟ นะคะมันก็ต้องระวังหลายอย่างเนาะเลือดออกอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่ากระตุ้นไข่แบบเยอะเกินไปเนาะซึ่งพวกนี้ค่ะคุณหมอที่เรานะคะจะคำนวณโดสที่พอเหมาะอยู่แล้วนะคะพวกนี้เนี่ยค่ะเกิดน้อยมากๆเลยค่ะแล้วก็ปัจจุบันก็คือจะมีการแช่แข็งเซลล์แล้วก็แช่แข็งไข่นะคะอัตรารอดของการแช่แข็งเซลล์พวกนี้ค่ะก็ เก้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะซึ่งก็คือค่อนข้างสูงมากก็ปลอดภัยแน่นอนค่ะ กลุ่มเป้าหมายผู้มีบุตรยากนะคะก็จริงๆได้ทุกกลุ่มเลยนะคะเราก็จะต้องเริ่มจากเริ่มแต่งงานก่อนเนาะพอแต่งงานเสร็จปุ๊บถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้มีบุตรภายในหนึ่งปีอันนี้อาจจะต้องเข้ามาปรึกษาคุณหมอแล้วค่ะว่าเอ๊ะมันมีปัญหาอะไรมากไหมนะคะอันนี้คือกลุ่มเป้าหมายเราเมื่อลองเองหนึ่งปีปุ๊บอ่ะอันนี้ยังไม่ได้ตั้งครรภ์เองนะคะอันนี้เราแนะนำว่าให้เข้ามาปรึกษาคุณหมอแล้วค่ะ
ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ อาจจะนอกจากที่แบบเออเป็นกลุ่มมีบุตรยากแล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นกลุ่มที่แค่วางแผนว่าอยากจะมีลูกนะคะ ตอนนี้หรือว่ามีลูกในอนาคตเนี่ยก็อาจจะเข้ามาปรึกษานะคะเพื่อตรวจร่างกายดูว่าเรามีโรคทางพันธุกรรมนะคะ อย่างเช่นโรคที่เจอบ่อยเช่นโรคทาลัสซีเมียเนี่ย แฝงอยู่หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเรามีโรคบางประการที่เราต้องแก้ไขก่อนตั้งครรภ์เนี่ยก็จะได้วางแผนการรักษาแล้วก็เพื่อเตรียมพร้อมสู่การตั้งครรภ์ในอนาคตค่ะ เพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปก็คือเริ่มตั้งแต่อยากวางแผนที่จะมีลูกก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาได้เลยค่ะ
ค่ะทางที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะคะ เราก็มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ค่ะ ก็คือด้านเรื่องการมีบุตรการเก็บเซลล์การเก็บตัวอ่อนเนี้ยค่ะ ทั้งหมด ห้า คนค่ะ ก็เป็นทีมใหญ่แล้วก็เราก็ทำงานร่วมกันมีทีมนักวิทยาศาสตร์ที่เชี่ยวชาญในการทำเด็กหลอดแก้ว แล้วก็อีกซีการเก็บสเปิร์มแช่แข็งไข่ทั้งหมดค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาต
ค่ะขออนุญาตเพิ่มเติมนะคะว่านอกจากเรื่อง ค่ะเพิ่มเติมนิดนึงนะคะในเรื่องของการเจริญบุตรค่ะนอกจากในเรื่องของว่าเอ่อเรามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ดูแลเรื่องการกระตุ้นไข่และเก็บไข่แล้วค่ะนอกจากนี้เนี่ยบางคนอาจจะมีปัญหาว่าก่อนตั้งครรภ์นะคะ ที่อาจจะต้องอยากมีเรื่องของช็อกโกแลตซีสต์ มีเรื่องที่หรือว่าในตรงนี้ อันนี้ค่ะต้องแก้ไขอย่างไรเนื่องจากว่าโรงพยาบาลของเราอะค่ะ ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีค่ะ อันนี้ก็จะเรียกได้ว่าครบวงจรมากๆเลยนะคะ มาที่เดียวเนี่ยสามารถตั้งแต่เริ่ม ในเรื่องของห้องแลบห้องปฏิบัติการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับในส่วนของห้องปฏิบัติการนะครับของเราเนี่ยก็จะควบคุมตามมาตรฐานสากลนะครับ แล้วเราเนี่ยก็อาจจะมีการแยกนะครับตัวอย่างของผู้รับบริการนะครับ อย่างเช่นตามมาตรฐานก็คือติดเชื้อไม่ติดเชื้ออะไรอย่างนี้เป็นต้น เรามีกระบวนการในการติดตามนะครับ แล้วก็มอนิเตอร์ดูสภาพแวดล้อมของห้องแลบนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถมั่นใจในเรื่องของคุณภาพของห้องปฏิบัติการของเรานะครับ แล้วก็ส่วนของในทีมของนักวิทยาศาสตร์เองนะครับ ของเราเนี่ยก็มีนักวิทยาศาสตร์ที่เชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์มา มากครับ
ในส่วนบทบาทของพยาบาลนะคะ เราก็ในในการรักษาภาวะการเจริญในสู่เข้าคนไข้ที่เข้าสู่ในกระบวนการนะคะ ช่วยเหลือการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์เนาะก็จะมีทั้งการฉีดยากระตุ้นไข่หรืออะไรแบบนี้ค่ะพยาบาลนะคะที่ส่วนช่วยเหลือก็คือจะเน้นย้ำคนไข้นะคะในส่วนของการฉีดยานะคะแล้วก็ผลข้างเคียงหลังการฉีดยาประมาณนี้ค่ะแล้วก็ถ้ามีข้อสอบถามหรือสงสัยในระบวนระหว่างกระบวนการในการขั้นตอนของการรักษาเนาะเราก็จะมีช่องทางไลน์เฉพาะ ในส่วนของแผนกค่ะให้คนไข้ เข้า ทักมาสอบถามได้ตลอดค่ะก็จะมีคุณหมอแล้วก็แอดมินที่เป็นพยาบาลนะคะคอยตอบคอยตอบคำถามคนไข้
ก็สรุปนะครับในฐานะของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เนี่ยที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งการรักษามะเร็ง แล้วก็เวชศาสตร์การเจริญพันธุ์เนี่ยเรามีทีม เราเรียกว่าสหสาขาละกันมีทั้งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมะเร็ง แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์นักวิทยาศาสตร์พยาบาลที่เชี่ยวชาญนะพร้อมให้บริการทั้งในส่วนที่คนไข้มะเร็งที่อยากมีบุตร รวมถึงคนไข้มีบุตรยากทั่วไปด้วย ก็ทีมเราพร้อมที่จะดูแลทุกคนครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าอายุขัยของผู้หญิงเนี่ยมันน้อยลงไปตามอายุ ถ้าโดยเฉพาะเกินสามสิบห้าก็โอกาสตั้งครรภ์ก็น้อยลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นแต่งงานแล้วถ้าไม่มีบุตรภายในหนึ่งปี ก็รีบมาปรึกษาแพทย์จะดีที่สุดครับ